25 สิงหาคม 2568 สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ที่บ้านหนองจานอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วยังคงตึงเครียด หลังมีการประกาศเสียงตามสายจากฝั่งกัมพูชา ระดมชาวบ้านและเจ้าหน้าที่เข้ามายังพื้นที่พิพาทติดแนวชายแดน หลังจากนั้นไม่นานเกิดเหตุชาวกัมพูชาบางส่วนบุกเข้ามารื้อรั้วลวดหนามที่ฝ่ายไทยขึงกั้น และขว้างปาสิ่งของใส่เจ้าหน้าที่ จนทำให้ทหารไทยได้รับบาดเจ็บหนึ่งนาย จึงต้องมีการเสริมกำลังทหารไทยเพื่อเข้าควบคุมสถานการณ์ บรรยากาศยิ่งตรึงเครียดเมื่อฝั่งกัมพูชาเปิดเพลงปลุกใจเสียงดังสนั่น คาดว่าต้องการสร้างขวัญกำลังใจ และกระตุ้นมวลชนที่ทยอยเดินทางมาสมทบเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
កម្លាំងប្រជាជនយើងច្រើន
จึงนับว่าขณะนี้สถานการณ์ในพื้นที่ยังคงตึงเครียด ขณะที่ทหารไทยตรึงกำลังเข้ม เฝ้าระวังไม่ให้สถานการณ์บานปลาย
ของไทย
พร้อมรายงานความคืบหน้าไปยังส่วนกลางอย่างใกล้ชิด
อยู่ทางนู่น 500 เมตร วิธีนี้ เอาทหารมึงมาทำอะไร ทหารสันดานของมึงมาทำอะไรอยู่ที่นี่ของแดนที่กัมพูชาเนี่ย ประชาชนอยู่กัมพูชาอยู่ทั้งหมดแล้ว แต่ว่าแดนที่นี่ คือเป็นแดนที่กัมพูชา100%
สนับสนุนเนื้อหาคุณภาพโดย
จะมึงเอาทหาร
World Gas ธนาคารออมสิน และเมืองไทยประกันชีวิต